คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชมจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล เอ็น บี เอ ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba สองสองสอง ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba สองสองสอง ครับ มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ NBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย สิบสี่ มิถุนายน สองพันยี่สิบห้า วันนี้มาคุยก่อนเกมวิเคราะห์บาสเกตบอล เอ็น บี เอ สหรัฐอเมริการอบชิงชนะเลิศเกมที่ สี่ ครับ เอ็น บี เอ Final ยังคงเล่นกันที่บ้านของ Indiana Pacers ในเกมนี้ครับ โดยเจ้าบ้าน Indiana Pacers โค้ชเป็นทางด้านริกคาร์สไลครับ วันนี้จะได้ดวลกับโค้ชหนุ่มอย่างมาร์คเดิร์กนอตครับ เจ็ดโมงครึ่งตามเวลาในประเทศไทยครับ ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงครับ ก่อนไปวิเคราะห์วิจารณ์เกมนี้ครับ ไปสรุปผลงานในเกมที่ สาม ของทั้งสองทีมครับชัยชนะตกเป็นของเจ้าบ้าน Indiana Pacers จบด้วยสกอร์ หนึ่งร้อยสิบหก ต่อ หนึ่งร้อยเจ็ด โดยผู้ทำสกอร์สูงสุดฝั่งเจ้าบ้านเพเซอร์ครับเป็นเบเนดิกเมทรินครับกดไป ยี่สิบเจ็ด แต้ม สี่ รีบาวด์ หนึ่ง แอสซิสต์เสริมด้วยการ์ดจอมแอสซิสต์ไทริสฮาริเบอร์ตัน ยี่สิบสอง แต้ม สิบเอ็ด แอสซิสต์ครับแล้วก็มี เก้า รีบาวด์ครับเป็นดับเบิลดับเบิล ส่วนปาสกาลเซียแคมครับก็ยังรักษาฟอร์มมาตรฐานตัวเองได้ดีครับทำไป ยี่สิบเอ็ด แต้ม หก รีบาวด์ สี่ แอสซิสต์สุดท้ายเพเซอร์เอาชนะไปได้แบบสวยงามครับ แม้ในควอเตอร์แรกจะออกสตาร์ทไม่ดีก็ตามครับ ส่วน OKC Thunder ครับผู้ทำสกอร์สูงสุดเป็นจาเลนวิลเลียมส์ ยี่สิบหก แต้ม หก รีบาวด์ สาม แอสซิสต์เสริมด้วย เอส จี เอ เชกิเจสอเล็กซานเดอร์ ยี่สิบสี่ แต้ม แปด รีบาวด์ สี่ แอสซิสต์ครับ ส่วนพี่แห้งครับเชทโฮมเกรน ยี่สิบ แต้ม สิบ รีบาวด์ สอง แอสซิสต์เป็นผลงานระดับดับเบิลดับเบิลครับ แต่นั่นก็ไม่เพียงพอครับ สุดท้าย OKC ก็พ่ายแพ้ไปในเกมที่ สาม ครับ ก็เล่นพลาดเองซะเยอะในเกมนี้ ไปดูรายชื่อผู้เล่นตัวจริงในเกมที่ สี่ น่าจะเป็นไลน์อัพเดิมทั้งหมด point guard จอมแอสซิสต์ไทริสฮาริเบอร์ตันจะได้ดวลกับ เอส จี เอ ครับเชกิเจสอเล็กซานเดอร์ การสร้างสกอร์ไปที่ เอส จี เอ ครับ แต่การสร้าง play ต้องยกให้กับไทริสเหนือกว่า ส่วน shooting guard มือยิง สาม เอนดรูเนมฮาร์ดครับจอมขยันจะได้ดวลกับเคซันวอลเลส ซึ่งมีจุดเด่นเรื่องเกมรับแล้วก็การยิง สาม แต้มครับ คู่นี้ถือว่าสูสีมีดีคนละอย่าง Small forward อารอนเนสมิธครับดวลกับลูเจนส์ดอตครับ ซึ่งในซีรีส์นี้ครับอารอนเนสมิธยังงัดฟอร์มเก่งออกมาไม่ได้ ผมมองว่าลูเจนส์ดอตดูดีกว่าเล็กน้อยตอนนี้ ส่วน Power Forward Pacer ยังคงเป็นมหาเทพปาสกาลเซียแคมครับดวลกับจาเลนวิลเลียมส์นี่ก็ได้ทั้งเกมรุกเกมรับคู่นี้ถือว่าเก่งทั้งคู่ แต่ผมชอบความเก๋าปาสกาลมากกว่า ไปกันต่อที่เซนเตอร์คุมวงในครับไมล์เทอร์เนอร์จะได้ดวลกับพี่แห้งเชตโฮมเกรนครับ การ rebound ใต้แป้นก็ถือว่าสูสีครับ การยิง สาม แต้มผมชอบไมล์เทอร์เนอร์มากกว่ามีความแข็งแกร่งกว่าด้วยในการชิงการ rebound ครับ โดยทั้ง Indiana Pacers กับ OKC ไม่มีปัญหาเรื่องผู้เล่นบาดเจ็บครับ สถานการณ์ปัจจุบันเพเซอร์เจ้าบ้านขึ้นนำอยู่ สองต่อ หนึ่ง ในซีรีส์ เพราะฉะนั้นผลแพ้ชนะในเกมนี้มีความสำคัญนะฮะในการคว้าแชมป์ของทั้งสองทีมอย่างยิ่งครับ และนี่เป็นโฉมหน้าผู้เล่นตัวจริงของทั้งสองทีมครับจากการคาดการณ์ที่น่าจะลงมาดวลกันในควอเตอร์แรก หลังจากผ่านไป สาม เกมในซีรีส์เพเซอร์ขึ้นนำอยู่ สองต่อ หนึ่ง ครับ Offensive Rating ในรอบเพลย์ออฟของเพเซอร์อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบหกจุดสี่ แต้มต่อเกมครับ เกมรับ หนึ่งร้อยสิบสามจุดสาม แต้มต่อเกมครับ ส่วน OKC ครับประสิทธิภาพเกมบุก หนึ่งร้อยสิบหกจุดห้า ครับใกล้เคียงกันมากในรอบเพลย์ออฟครับ แต่มีเกมรับที่ดีกว่าเพเซอร์ครับเสียแต้มแค่ หนึ่งร้อยเจ็ดจุดหนึ่ง แต้มต่อเกมเท่านั้นในรอบเพลย์ออฟ แต่อย่างไรก็ตามครับนี่ก็เป็นสถิติตัวเลขเท่านั้นครับเพราะสถานการณ์ตอนนี้ครับเพเซอร์ขึ้นนำอยู่ สองหนึ่ง ไทริส ฮาลิเบอร์ตันครับในรอบเพลย์ออฟมี สิบแปดจุดหก แต้มต่อเกม เปอร์เซ็นต์ field goal สี่สิบเจ็ด แต่โดดเด่นเรื่องการแอสซิสต์ เก้าจุดสี่ ครั้งต่อเกม ส่วน เอส จี เอ ครับการทำสกอร์สูงลิ่ว สามสิบจุดหนึ่ง แต้มต่อเกม เปอร์เซ็นต์ field goal อยู่ในระดับเดียวกับไทริส ฮาลิเบอร์ตัน สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ field goal ทัศนะจารย์เจในคู่นี้ครับเรียกได้ว่าเป็นเกมที่วิเคราะห์ยากแบบสุดๆครับ สถานการณ์นี้ครับ OKC จะไม่สามารถแพ้ได้อีกต่อไปครับ เนื่องจากเพเซอร์จะขึ้นนำ สามหนึ่ง ทันทีครับ โค้ชมาร์คเดิร์กนอตครับน่าจะเล่นได้แบบละเอียดขึ้นในเกมนี้ วางหมากวางแผนมาแล้วก็ไม่ประมาทเหมือนในเกมที่ สาม ครับ มองว่า OKC เกมนี้เป็นเกมบังคับชนะครับ แม้เพเซอร์มีโมเมนตัมที่ดีก็ตาม แต่ OKC จะบุกมาชนะได้มากกว่า ห้า แต้ม และตีเสมอในซีรีส์เป็น สองต่อ สอง
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba สองสองสอง ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba สองสองสอง ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ